สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง namaoy chanel นะคะวันนี้เราจะพามาดูหน้าต่างไม้แบบภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
มันก็ต้องมาเยอะพวกเพื่อนมันพวกอะไร เตรียมจะพอกับงาน ดีมันแต่งเมียนะพวกนี้นะพวกนี้